หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า Digital Marketing
ใช่
Digital Marketing เนี่ยมันคือเหมือนภาพรวมมากที่มันเกี่ยวข้องกับการทำ service อะไรที่มันเป็นดูเป็นเทคโนโลยีหรือเป็นดิจิตอล Performance Marketing มันคือเหมือนเป็นย่อยมานิดนึง เหมือนโฟกัสขึ้นมานิดนึงว่าอยู่ต้องทำใน area ที่เล่นกับข้อมูล คือถ้าสถานการณ์ปกติเราทำงานที่ออฟฟิศ LINE จะมีข้าวเช้ากับกลางวันให้กินฟรี
อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาร์ค
ก็วันนี้นะครับมาอยู่กับพี่ปาล์มอยากจะให้พี่ปาล์มเนี่ยช่วยแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมรายการ Talk With วันนี้แฟนคลับเหมือนกันตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัท LINE ประเทศไทย นะครับ ปาล์มเรียนมาที่คณะบัญชีจุฬาแล้วก็เรียนเอก Marketing มาเลยโดยตรง พอเราเรียน Marketing มาปุ๊บเราก็มีความคาดหวังแหละว่าเราอยากทำงานในสาย Marketing ก็ตอนนั้นมีโอกาสได้ไปร่วมโครงการเลยของ Google Ignite ครับ Google ของ Google ประเทศไทยที่เขาจัดมาเป็น เหมือนโปรแกรม 2 เดือนที่จะให้เด็กจบใหม่เนี่ยเข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับ Digital Marketing แล้วเขาก็จะส่งไป ให้อยู่ในบริษัทที่เป็น partner ของ Google พอปามฝึกที่ Google เสร็จนะก็คือได้ไปทำในสตาร์ทอัพอันหนึ่งที่ชื่อว่าทัวร์คัพเป็นเกี่ยวกับสตาร์ทอัพสายท่องเที่ยว แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คืออยู่ในสายงานที่ Digital Marketing มาตลอดเลย พอมีโอกาสเนี่ยก็ได้เข้าทำงานที่ LINE ประเทศไทย นะครับเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คือทำงานมา 1 ปีกว่าละ
อยากจะให้พี่ปาล์มช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าความเป็นมาของ LINE เนี่ยเขาเริ่มมายังไงอ่ะ
หลายๆคนอาจจะทราบแต่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าจุดกำเนิดเนี่ยคือมันเกิดกำเนิดมาจากญี่ปุ่น ตอนที่ แผ่นดินไหวนะครับแผ่นดินไหวใหญ่ปี 54 10 ปีที่แล้วเนี่ยเหมือนคนอ่ะสื่อสารกันไม่ได้ในญี่ปุ่น คือแผ่นดินไหวปุ๊บสายโทรศัพท์ล่มอะไรหมดเลย แล้วเขาสื่อสารกันไม่ได้ ดังนั้น ตัว developer ครับที่เขาพัฒนา LINE ตอนนั้นเหมือนเขาเตรียมการที่จะปล่อยแอปพลิเคชันเหมือนกัน แต่ว่าในเมื่อมันเกิดวิกฤตมาเขาเลยรีบเร่งเลย รีบเร่งในการแบบว่าเปิดให้แบบให้คนญี่ปุ่นอ่ะใช้ก่อนเพื่อที่จะมาสื่อสารกัน เพราะว่าอินเทอร์เน็ตยังใช้ได้อยู่
อืม
แบบให้คนญี่ปุ่นอ่ะแบบโหลดแอปพลิเคชัน LINE มาเพื่อแบบสื่อสารกับครอบครัวกับคนรักอะไรแบบนี้
อืม
ดังนั้นตัว mission นะครับของ LINE อ่ะมันเลยเป็นคำพูดที่แบบว่าน่ารักน่ารักคือแบบเป็น closing the distance คือการเราทำระยะห่างที่มันห่างกันน่ะ ให้มันมาใกล้ชิดกัน ให้มันมาได้สื่อสารกัน คือ LINE เนี่ยมันมี product เยอะมาก เท่าที่มาร์คเห็นใน LINE มี LINE Sticker Timeline มี LINE TV มีอะไรอย่างเงี้ย Product ที่มันทำอยู่เป็นเกี่ยวข้องกับ e-commerce Service ที่ชื่อว่า LINE Shopping ก็เกี่ยวข้องกับการ e-commerce การซื้อขายของบน LINE การดึงร้านค้าออนไลน์ให้เขา เหมือนขึ้นมาขายบน LINE เนี่ยทำยังไงอะไร
ตอนอยู่ที่ LINE เนี่ยตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยคือทำแบบฝ่ายอะไรอ่ะ
ตำแหน่งปามัน Performance Marketing and Planning ก็คือดูเรื่องว่าเราจะใช้สื่อมีเดียหรือ ad หรือโฆษณาตัวไหน ในการสื่อสารไปหาลูกค้าหรือ target ให้เขาเห็น key message ต่างๆของเรา
อืม
เราก็ต้อง planning ด้วยว่าสมมุติเขาให้ objective มา เขาให้ budget มา เราจะ allocate budget ตรงนี้ไปทำอะไรบ้างยังไง เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เราต้องร่วมกับทีมรอบข้างหลาย ๆ ทีมด้วย อย่างเช่น ทีมแคมเปญ ทีมคอนเทนต์ ทีม media ทีม Academy อะไรอย่างเงี้ยครับ ในการว่า เฮ้ย you เดี๋ยว you ต้องทำแคมเปญนี้นะ เพื่อที่จะตอบโจทย์อันนี้ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะสั่งให้ว่าน่าจะประมาณนี้อะไรประมาณนี้
สิ่งที่ปาล์มทำอะคือปาล์ม target ไปที่ B2B หรือว่า B2C B2C คือ end consumer แบบพวกเรากับอีกส่วนหนึ่งคือ B2B เนี่ยคือเป็นพวกร้านค้าเงี้ยปาล์มพยายามทำ marketing หรือว่าทำไงไปในส่วนไหนต่างๆกันบ้าง
มาร์คพูดถูกครับ เพราะว่าพอเป็น e-commerce เนาะมัน target 2 อย่าง คือ 1 เรา
ใช่
target ไปที่ end user เป็นลูกค้าเหมือนเราเนี่ยที่เราช้อปปิ้งมาอย่างเนี้ยกับอีกขาหนึ่งคือ target ไปที่ร้านค้าว่าเราจะดึงร้านค้าเพื่อให้เข้ามาร่วมservice ของเราเนี่ยยังไง หน้าที่ของปาล์มหลักๆอะครับเรา service ไปที่ร้านค้าเอ้ยแล้วเราต้องทำ marketing ยังไงอะให้ร้านค้าที่มันเป็นในเชิงของ B2B หรือ SME เนี่ย เขาเข้ามาใช้ Product เราจะต้องไปหา Insight ของร้านค้าพวกนี้ว่าสิ่งที่เขาคาดหวังหรือสิ่งที่เขาต้องการอ่ะคืออะไร แล้วเราต้องทำสิ่งนั้นนะครับ เพื่อไปตอบโจทย์อะไรอย่างเงี้ยปาล์มยกตัวอย่างอย่างเช่นสิ่งที่ปาล์มทำอยู่ตอนนี้คือ ในเมื่อโปรโมชั่นไม่สามารถที่จะดึงเขาเข้ามาร่วมได้ เราอาจจะต้องดึงด้วยตัวที่เรียกว่า USP Unique Selling Point
อืม
เด่นจุดเด่นของ Product ของเรา หรือตัว Testimonial คือเฮ้ยมันมีคนที่ประสบความสำเร็จกับการใช้ Product ของเราในการขายของออนไลน์
อืม
เรายกตัวอย่างตรงนี้ให้เขาเห็นแล้วเราดึงดูดเขามา หลาย ๆ คนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า Digital Marketing
ใช่
Digital Marketing เนี่ยมันคือเหมือนภาพรวมมากที่มันเกี่ยวข้องกับการทำ
อืม
service อะไรที่มันเป็นดูเป็นเทคโนโลยีหรือเป็นดิจิตอลมัน cover ไปถึงการเขียนคอนเทนต์มัน cover ไปการถึงทำอะไรต่างๆ
อืม
นานา แบบทำยิง ad คอนเทนต์ทำแคมเปญนี่คือ digital marketing นี่คือภาพรวม
อืม
Performance Marketing มันคือเหมือนเป็นย่อยมานิดนึง เหมือนโฟกัสขึ้นมานิดนึงว่า อยู่ต้องทำใน area ที่เหมือนเล่นกับข้อมูล งานปาล์มต้องทำคือการแบบเล่นกับ Data เราเป็นบริษัท tech เนาะมันต้องเป็น Data driven คือพอเราได้ ข้อมูลของ stat หรือ performance อะไรต่างๆนานานะครับ เราต้องแบบมาวิเคราะห์ต่อว่าเทรนด์มันเป็นแบบนี้ หรือในอดีตมันเป็นแบบนี้ เราควรที่จะทำไงต่อไปในอนาคต โดยใช้เครื่องมืออะไร คนอาจจะบอกว่า เอ้าคุณก็ยิง ad Facebook ยิง ad Google Line ไปอะไรเงี้ย อันนั้นมันเป็นเหมือน mindset ที่แบบทุกคนคุ้นชินว่าโอเคเราต้องยิง ad แต่ว่าความเป็นจริงมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ performance marketing ไม่ได้หมายความว่ายิง ad เสมอไป มันมีช่องทางอื่นอีกเยอะหนึ่งขึ้นอยู่กับ journey ของลูกค้าหรือ journey ของ target B2B อะยากนิดนึงตรงที่ว่าพฤติกรรมของเขาเขาอาจจะไม่ได้เล่น Facebook หรือ Google เยอะขนาดนั้นก็ได้สมมุติ
อืม
ดังนั้นการยิง ad Facebook หรือ Google หรือกระทั่ง Line เอง ไปหาเขาอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ก็ได้เพราะเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น เราต้องเข้าใจ journey ของลูกค้าจริง ๆ ว่า สมมุติเขาอยู่พันทิป หรือเขาอยู่บน Marketplace อะไรอย่างเงี้ยเราต้องหาเครื่องมือที่มันแบบเจาะจงไปหาเขา
แล้วงานที่ทำเนี่ยปาล์มทำอะไรบ้าง
เราก็จะมีเหมือนเป็น objective ที่ทาง global เนี่ยให้มาในแต่ละ quarter ว่าใน quarter นี้ใน 3 เดือนเนี้ยคุณจะต้องโฟกัสในเรื่องอะไร เดี๋ยว quarter นี้คือเราต้องการที่จะเพิ่ม revenue หรืออะไรประมาณนี้ ซึ่งอันนั้นครับคือจุดเริ่มต้นในการวางแผนหรือการ planning ทั้งหมด เราก็จะไปคำนวณ planning ว่า เอ้ยแล้วเราควรทำกิจกรรม marketing อะไรบ้าง ถามว่าข้อมูลมาจากไหน อันนี้ครับก็คือเป็น data driven เนาะก็คือเรามีข้อมูลอดีตอยู่แล้วแหละที่เราเคยทำมา หรือเป็นข้อมูลที่เราหาได้จากซอสต่างๆ หรือ external source ก็ได้นะ เรารวบรวมข้อมูลหลาย ๆ อย่าง แล้วลองวิเคราะห์ดูว่าควรที่จะใช้budget ประมาณเท่าไหร่ในการทำแล้ววัตถุประสงค์ที่เราจะไปทำเนี่ยมันควรที่จะใช้แคมเปญควรใช้คอนเทนต์หรืออะไรแบบไหนเพื่อสื่อสารอะไร คราวนี้ก็คือปังก็จะแบบมาดูแล้วว่า budget เราควรจัดสรรไปที่แคมเปญเท่านี้คอนเทนต์ประมาณเท่านี้ แต่ว่าอยากให้ทำแคมเปญที่มันดึงดูดโดยใช้ Key Message ประมาณนี้ หรือธีมประมาณนี้ให้มันล้อกัน
อืม
นั้นอีกฝ่ายหนึ่งคอนเทนต์อยู่ไปทำคอนเทนต์ประมาณนี้นะ เพื่อมา
อืม
ดังนั้นภาพที่มาออกมาครับ มันจะเป็นภาพรวม
อืม
ที่มันเป็นภาพเดียวกัน แล้วเราสื่อสารไปในทางเดียวกันนั่น key หลักว่าต้องสื่อสารในทางเดียวกัน
อืม
ใช่ เสร็จแล้วพอทำเสร็จอะครับ เราก็ต้องมอนิเตอร์ คือเราไม่ใช่ว่าเราจะทำเสร็จปุ๊บแล้วโอเคทำจบ
อืม
ไม่แล้วระหว่างทางเนี่ยเราต้องมีการมอนิเตอร์ตลอดเวลาว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันเป็นไปตาม track หรือเปล่า ยอดที่มันกลับมาเป็นไปตาม track หรือเปล่า
คือยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมติทาง global เนี่ยเขา deploy มาว่าอยากจะ expand ลูกค้าร้านค้าที่เข้ามาใน LINE เนี่ยโดยเฉพาะเป็น segment ร้านเสื้อผ้าทางปาล์มก็ต้องมาวิเคราะห์ต่อว่าเอ้ยถ้าจะทำยังไงให้ลูกค้าร้านเสื้อผ้าเนี่ยเข้ามามันมีสิ่งอะไรบ้างที่เขามองหาเวลาถ้าเขาจะมาเปิดร้านอย่างเช่นส่วนลดหรือว่าการจัดส่งฟรีหรืออะไรพวกนี้ต่างๆถูกไหมปาล์มก็พยายามหา insight พวกนี้แล้วก็พยายามสื่อสารตรงนี้ออกไปให้ร้านค้าที่อยากจะมาเปิดด้วยอย่างนี้ถูกไหม
ถูกต้อง คือทาง
อืม
global อาจจะไม่ได้ระบุมาชัดเจน เพราะว่าเขาอาจจะระบุเป็นภาพใหญ่
อืม
ๆ มาเนาะภาพ
อืม
ย่อยเนี่ย เราอาจจะต้องมาตีเองว่าแบบเฮ้ยในอุตสาหกรรมประเทศไทย ถ้าเราต้องการให้ยอดมันถึงตอนนั้นน่ะ เราควรที่จะโฟกัสจนจุดไหน อย่างที่มาร์คพูดไปถูกว่า
อืม
สมมุติว่าสถานการณ์ปัจจุบันมันล็อกดาวน์กันเยอะ แต่ว่าเสื้อผ้าอาจจะไม่ได้เหมาะสม มันก็ต้องเป็นไปตามเทรนด์ด้วยเนาะ การท่องเที่ยวก็อาจจะไม่ได้เหมาะสม ดังนั้นสิ่งที่เหมาะสมอาจจะเป็นอาหารหรือเปล่า ที่เราสามารถที่จะสั่งออนไลน์กันได้อะไรแบบนี้พวกคุกกี้พวกเค้กอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่านั้นเราก็วางแผนว่าเดี๋ยวเราไปโฟกัส ใน category ที่มันเป็นอาหารดีกว่า อะไรแบบนี้ครับซึ่งมันต้องเป็นไปตามเทรนด์ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือภาพที่มันมาครับที่เรา deliver มาจากทาง global หรือทางหัวหน้ามันจะเป็นภาพใหญ่มา และหน้าที่ของเราก็คือเราก็ต้องมาแตกย่อยว่ากิจกรรมที่เราทำน่ะมันคืออะไรบางครั้งมันอาจจะเป็นไอเดียมากๆเลยแต่ว่าเราจะ
อืม
convince หัวหน้ายังไงอะ convince หัวหน้าให้แบบเขาเชื่อในไอเดียของเราว่าแผนอันเนี้ยที่เราทำจะดีอย่าลืมว่าเรามี
อืม
data
อืม
เรา มีแบบ stat ต่างๆนานาเราอะดึงตรงนั้นนะครับมาให้ใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด
ทีเนี้ย LINE เป็นบริษัท global ถูกไหมแล้วเราอยากรู้ว่าโอกาสที่จะไปทำงานต่างประเทศเนี่ยมันมีมากน้อยขนาดไหนอะปาล์ม
ครับ อันนี้แบบไม่แน่ใจแต่ว่าบางก็เคยถามแล้วแหละคือทาง HR ก็บอกว่าแบบในอนาคตอ่ะมันก็มีโอกาสเหมือนกันที่เราอาจ
อืม
จะไปดูงานหรือว่าอาจจะแบบการ transfer อะไรเงี้ยแต่ว่าในช่วงนี้สถานการณ์มันก็ยังไม่ได้เอื้อเฟื้อเนาะก็ยังไม่ได้มีใครที่สนใจในเรื่องของอะไรอะไรแบบนี้มากเท่าไหร่ แต่ว่าในอีกมุมนึงก็คือLINE
อืม
เป็นบริษัทจากญี่ปุ่นเนาะเป็นลูกครึ่งที่จริงเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นกับเกาหลีก็จะมีคนจากต่างชาติ ทางจากญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ยก็เข้ามาทำงานร่วมกับเราเช่นเดียวกัน
อืม
ดังนั้นบางครั้งประชุมบางประชุมอะฮะปาไม่ได้พูดภาษาไทยนะปาต้องพูดภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวเสริมนิดนึงแสดงว่าภาษาอังกฤษก็สำคัญเนาะปาล์มเนาะ
ค่อนข้างสำคัญครับคือเราสื่อสารกันเรามีระบบการทำงานเรื่องของ
อืม
document อะไรต่างๆใน LINE เนี่ยก็คือเราจะไม่ได้ใช้ภาษาไทยเลย
อืม มันมี soft skill และ hard skill อะไรบ้างที่สำคัญสำหรับตัว role อันเนี้ยเช่นจะต้องแบบว่าเก่งแบบ
คือ
Excel ว่าไหมหรือต้องแบบรู้ analytical tools อะไรต่างๆเงี้ยถึงจะสมัครงานเนี้ยได้จำเป็นไหมหรือว่าไปเรียนรู้เสริมเอาได้อืม
ครับ คือถ้าพูดตามตรงแล้วอะก็คือค่อนข้างสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าความเป็น performance marketing แปลว่า you ต้องรู้จัก tools หลาย ๆ อย่างมารู้จัก metric ถามว่ามันแตกต่างกับ digital marketing ยังไง digital marketing อาจจะเป็นภาพรวมมาก ๆ เลย แต่ว่า performance อะคือเราจะต้องโฟกัสเกี่ยวกับ data จริง ๆ performance marketing อ่ะมันอาจจะต้องใช้ประสบการณ์ที่มากกว่านั้น เราถามว่าถ้ามาร์กจะยิงFacebook ให้กับรายการของมาร์กเนี่ยมาร์กต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ มาร์กอาจจะยังนึกไม่ออกว่าถ้าสมมติเราใช้งบ1,000จะมีคนเห็นกี่คน performance marketing อ่ะจะต้องกะเดาเลขพวกนี้ได้ ตัว metric ต่างๆ นานาปาล์มพูดให้ฟังว่ามันมีค่อนข้างเยอะ CPC CPM impression อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นคำศัพท์เฉพาะที่ทาง performance marketing ต้องรู้ คนที่สนใจทางด้านนี้นะ ควรจะรู้จักอย่างเช่น Google Analytics Business Manager หรืออะไรต่างๆนานาครับของ Facebook กับ Google น่ะคือต้องคุ้นเคยระดับหนึ่ง อย่างตัว Excel อะไรแบบนี้ก็คือแบบเป็นขั้นพื้นฐานอาจจะไม่ต้อง advance มากๆได้ คือเราอาจจะไม่ต้องเก่งทุกเรื่องก็ได้
อืม
แต่ว่าเราควรที่จะรู้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับคือ ทีมเราค่อนข้างสื่อสารกันเยอะมากๆ มันมีทีมย่อยเยอะ ดังนั้นสิ่งที่บางคิดว่าเป็น soft skill สำคัญนะคือเรื่องการ communicate หนึ่งคือ communicate ถูกจุด และ communicate รู้เรื่อง เพราะรายละเอียดมันมีเยอะมากอย่างเงี้ยเราจะต้องเก็บประเด็น แล้วเราต้องฝึกการมีความรับผิดชอบว่าถ้าสมมติว่าเราคุยกับพี่เขาแล้ว สิ่งที่เรา commit เขาเราทำจริง
อืม
ตามเวลานั้นๆ เพราะว่าทุกคน งานยุ่งหมด ดังนั้นเราต้องแบบในการคุยหนึ่งครั้ง เราต้องวางแผนในการประชุมหนึ่งครั้งเราต้องแบบโอเค เราต้องคุยอะไรหวังผลอะไร ต้องการให้เกิดอะไรขึ้นอะไรเนี่ย
อืม อยากรู้ว่าปาล์มหาความรู้ยังไงอะพวก Facebook Ad Google Ads อย่างเงี้ยมันสามารถเรียนรู้เองได้ไหมหรือมันมีซอสอะไรต่างๆที่แบบสามารถ
ครับ
เผื่อน้องๆคนไหนอยากหาข้อมูลอย่างเงี้ยจะต้องไปที่ไหนอ่ะ
ปาล์มบอกสถานการณ์ปาล์มก่อนเลยว่าปาล์มเป็นคนที่ตอนแรกไม่ชอบดิจิตอลมากๆ not a tech savvy อินกับ traditional อ่ะเราเรียน marketing มาแล้วอาจารย์ก็สอนกับการทำแคมเปญการทำอีเวนต์การจัดอะไรแบบนี้แต่ว่าพอได้มาร่วมโครงการของ Google
อืม
Ignite ครับเราได้เหมือนเห็นสถานการณ์จริงๆแล้วคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนั้นจริงๆเข้ามาพูดเราแนะนำว่าถ้าสมมติว่ามีโครงการอะไรแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็น Google หรือ Facebook หรือทาง LINE หรืออะไรก็ตามเนี้ยครับที่แบบจัดโครงการอะไรแบบนี้ขึ้นเนี่ย ก็อยากให้ไปร่วมเพราะว่าเราจะได้เห็นสถานการณ์จริงๆไม่ใช่แค่เป็นในตำราที่เราเรียนในการวิดีโอหรืออะไรแบบนี้
อืม อืมอืม
แล้วเราจะรู้ว่าเราจะอินกับเรื่องแบบนี้ไหมคือถ้าเราอิน
อืม
ก็คือโชคดี แต่ว่าถ้าเราเรียนแล้วรู้สึกว่านี่คือไม่ใช่ทางเราเลยนั่นก็คืออีกหนึ่ง
อืม
ข้อดีเนาะว่าแบบโอเคทางนี้อาจจะไม่ใช่ทางเราไม่ว่าเลยนะกับการที่แบบเราจะไม่ชอบในสายงานใดสายงานหนึ่งเลยความแค่คิดว่าเรา
อืม
ลองก่อน
อืม
ลองแล้วเรารู้ว่าเราไม่ชอบนั่นคือข้อดี เพราะว่าเรารู้ว่าเราไม่ชอบแล้วเราถึงเปลี่ยนสาย
แล้วเป็นเหตุผลอะไรทำไมถึงปาล์มเลือกที่จะมาทำงานที่เนี่ย
ที่จริงมันเป็นความตั้งใจของปาล์มเหมือนกันที่ว่าปาล์มอยากทำบริษัทที่มัน
อืม
global และเราก็รู้ตัวเองด้วยว่าการที่เข้าทำงานในบริษัทที่มันดังระดับโลกน่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเราจะต้องมีความตั้งใจมากระดับหนึ่ง
อืม
ต้องยอมรับเลยว่าในขั้นตอนที่เรา ก่อน interview อะไรอย่างเงี้ยครับรู้ว่าแบบเขาสมัครรับสมัครแล้วอะไรแบบเนี้ยปาล์มต้องค่อนข้างเตรียมตัวเยอะมาก คือหลายๆคนอาจจะคุ้นชินกับการสัมภาษณ์ด้วยการเล่าเรื่องธรรมดา แต่ว่าปาล์มอ่ะคือการสัมภาษณ์ที่หวังผลเลยคือแบบปาล์มมีความตั้งใจมากเลยว่าการสัมภาษณ์ครั้งนี้ปาล์มจะต้องได้งานและปาล์มต้องทำให้ดีที่สุด มันจะไม่ใช่เพียงแค่การพูดคุยกับทาง interviewer ปาล์มไปศึกษา Service Product มาทั้งหมดเลย
อืม
และปาล์มทำแผนมันหนึ่งแผนเลย คือแบบเหมือนเสนอให้กับ interviewer เห็นเลยว่าถ้าคุณรับเราเข้าทำงานนี่คือแผนของเราที่นำเสนอแล้วก็ share screen เปิด Google Slide เปิด PowerPoint เลย
อืม
ว่าแบบนี่คือแผนของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็คอมเมนต์มา ซึ่งแบบอันนี้ปาล์มเห็นว่าแบบสิ่งที่มันสร้างความแตกต่างก็คือทาง
อืม
interviewer หรือทางหัวหน้าเองอ่ะเขาจะตัดสินใจรับหรือไม่รับเราเนี่ยคือตอนแรกเขาไม่รู้หรอกว่าเราเป็นคนยังไงหรือว่าเรามีประสบการณ์อย่างไรยังไงแต่ว่าบางครั้งเราที่เราทำแผนมาครับคือเขาอาจจะได้เห็นมุมมองเพิ่มมากขึ้นว่า มุมมองในการทำงานของเราหรือในการวางแผนของเรา มันเป็นไปยังไง แล้วอีกอย่างหนึ่ง
อืม
มันน่าจะเป็นการโชว์สปิริตของเราด้วยแหละ นี่เราไม่ได้มาแค่สัมภาษณ์ แต่เรามาเสนอไอเดียของเราให้ท่านรู้เลย
อืม อืม
อย่างสัมภาษณ์ที่ LINE อ่ะปั๊มเล่าให้ฟังว่ามันมีถึง3รอบ
อืม
รอบแรกคือ HR จะ screening ก่อน ขั้นนี้ครับก็คือเป็นขั้นที่เราต้องถามข้อมูลมาให้มากที่สุด ว่า ตำแหน่งที่เขาเปิดรับหรือที่เราสมัครไปเนี่ยมันตรงตามที่เราเข้าใจจริง ๆ หรือเปล่า
อืม
หรือว่ามันมีอะไรที่เขาคาดหวังจากเรามากขึ้นหรือเปล่า ตรงนี้ครับเราต้องเก็บข้อมูลให้เยอะที่สุด สัมภาษณ์รอบที่2เนี่ยก็จะเป็นการคุยกับหัวหน้าแล้วเขาว่าอาจจะถามไอเดียนู่นไอเดียอาจจะมี case study ให้ทำ นะครับ อันนี้คือเราต้องโชว์สปิริตของเราให้มากที่สุด
อืม
คือถ้าสมมติว่ามันเป็นในเชิงที่มันเป็นออฟไลน์เนาะ ตอนนั้นอะปั๊มยังสัมภาษณ์ที่มันเป็นออฟไลน์อยู่ แล้วปั๊มสัมภาษณ์เป็น group interview ด้วย
อืม
หลาย ๆ คนนั่งพร้อมกัน และทุกคนก็พูดกัน ปามก็คิดว่า ถ้าฉันอยากจะเด่นคือฉันก็จะต้อง โชว์ความแตกต่างมากกว่าคนอื่น แล้วเราก็เก็บข้อมูลให้มากที่สุด รอบสุดท้ายแล้วก็คือรู้สึกว่าเออถ้ารอบสุดท้ายถ้าเราได้ก็คือมีสิทธิ์ที่จะได้เข้าไปทำงานทันที ดังนั้นเราต้องทุ่มที่สุดนะข้อมูลที่เราเก็บมาก่อนหน้านี้วิเคราะห์ทำมาเป็นแผน แล้วเสนอให้หัวหน้าเลย
อืม
จำได้เลยว่าหัวหน้า ก็เหมือนอึ้งไปเลย เพราะว่าแบบไม่ได้คาดหวังว่าเราจะทำแผนมาเสนออะไรเนี้ย อะไรแบบเนี้ย คือมันเราต้องสร้างความประทับใจให้เขาระดับหนึ่งสร้างความ stun
อืม
แล้วหัวหน้าก็พูดว่า ถ้าปาล์มเข้ามาทำงานนะ ก็คือเดี๋ยวพี่จะโยนปาล์มลงสระว่ายน้ำ คือปาล์ม
อืม
น้ำเอง อะไรแบบนี้
อืม
ใช่
อืม
ปัจจุบันก็ยังว่ายน้ำอยู่ <laughs> ยังไม่ได้ขึ้นฝั่งว่าการทำงานใน
อืม
LINE มันเรียนรู้ตลอดเวลาครับ
อืม
มันขึ้นฝั่งแล้ว มันก็กระโดดลงไปอีกสระหนึ่งแล้วก็ว่ายน้ำ
อืม อยากถามต่อว่ามันมีสิ่งอะไรบ้างที่ปาล์มประทับใจในตัวเนื้องานแล้วก็ในองค์กรของที่ LINE บ้าง
โอเค <laughs> LINE เนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบมี character ที่มันค่อนข้างน่ารักมากเลยหลายๆหลายๆคนอาจจะทราบกัน ก็คือ
อืม
ทุกคนอาจจะคุ้นชินกับ LINE Friends เนาะคือแบบ character ที่เป็นหมีบราวน์เป็นแซลลี่เป็นโคนี่อะไรอย่างเงี้ยที่เราส่งสติกเกอร์กันนะ ก็คือจะบอกว่า ตอนแรกที่เราเข้าไปครับสัมภาษณ์ที่บริษัทก็คือได้เข้าไปในออฟฟิศจริงๆเนาะคือออฟฟิศก็อยู่ที่ตึกเกสรทาวเวอร์เป็นออฟฟิศ
อืม
ค่อนข้างหรูมากตึกเกสรก็คือจะเป็นตึกที่แทบจะหรูที่สุดใน
ตึกใหม่
แล้วใช่แล้วก็
อืม
เราเข้าไปเนี่ยสิ่งที่เราประทับใจอย่างแรกเลยก็คือมีหมีบราวน์ตัวใหญ่ต้อนรับเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีแบบมีตุ๊กตามีอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยแล้วไวท์ในที่ทำงานอ่ะมันก็แบบ มันน่ารักอ่ะ
อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่าแบบอย่างนี้การทำงานของเรามันก็จะไม่เครียดเพราะว่ามันเดี๋ยวก็จะมีหมีบราวน์มีแซลลี่มีโคนี่มองเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ในแบบห้องประชุมก็แบบมีธีมต่างๆนานาแบบน่ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสวัสดิการของที่เนี่ยค่อนข้างดียอมรับเลยว่าค่อนข้างดีมากๆนะครับ
อืม
ทุกคนที่เป็นพนักงาน LINE จะได้เครดิตLINE มาซื้อพวกสติกเกอร์
อืม
หรือพวกLINE Melody หรืออะไรอย่างเงี้ยครับพอเรามี character ที่น่ารักอย่างเงี้ยเราก็จะมีแบบ internal campaign ที่แบบแจกของหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นเนี่ยสิ่งที่ผมได้มาเนี่ยเป็นแบบ
อืมโอ้ยน่ารัก
เป็นหมอนแบบหมีบราวน์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าแบบเนี่ยมีแบบเหมือนเป็นหน้ากากเป็นแบบแซลลี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันเหมือนมันก็แบบทุกอาทิตย์เลยตอนสมัยที่แบบยังทำงานอยู่ที่ออฟฟิศสถานการณ์ปกตินะก็คือแบบมีอะไรอะไรแจกแบบนี้ครับ
อืม
แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยก็คือเหมือนเรา work from home เนาะข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเราก็ work from home ได้ค่อนข้าง 100% เหมือนกันตอนนี้ทาง HR ก็ยังใจดีอยู่ก็ยังส่งของมา อย่างนี้อันนี้คือเป็น
อืม
เหมือนเป็น trophy หมีบราวน์อันนี้คือครบรอบ
อืม
LINE ที่แบบ ครบรอบ10 ปีเนาะ
อืม
แล้วก็แบบว่าส่งแบบต้นไม้มาให้ปลูกส่งแพนเค้กมาให้ทำส่งเมลอนมาให้กินอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบไวฟ์อะไรที่มันน่ารัก
อืม
อีกข้อดีหนึ่งคือเสียดายคือถ้าสถานการณ์ปกติเราทำงานที่ออฟฟิศ LINE จะมีข้าวเช้ากับกลางวันให้กินฟรี
อืมอืม
ข้าวเช้าก็คือแบบนี่คือสิ่งกระตุ้นที่เราอยากไปทำงานเลยนะไปตอนเช้าปุ๊บวันนี้เป็นแบบโจ๊กวันนี้เป็นข้าว
อืม
ขนมปังปิ้งปลาท่องโกอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไปกินอาหารเช้ากันก่อนทำงานตอนเที่ยงเราลงมาปุ๊บก็กินอาหารเป็น LINE บุฟเฟ่จ้า
อืม
ก็คือแบบแต่ละวันก็คือแบบอาหาร international อาหารไทยอาหารจีนอะไรมีหมดก็จะค่อนข้าง happy
แสดงว่าสิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากๆคือการ how แบบ company เขา treat employee เขายังไงถูกไหมให้ยังไงให้พนักงานเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยอยากมาทำงานรู้สึกสนุกกับการทำงานนี่คือสิ่งที่รู้สึกปาล์มประทับใจมากในตัวแบบองค์กรของทาง LINE ถูกไหม
ใช่ครับคือต้องบอกเลยว่างานเนี่ยค่อนข้างยากเนาะกดดันและอาจจะเครียดระดับหนึ่งดังนั้นมันต้องมีสิ่งที่ชดเชยกันแหละ
อืม
ซึ่งทางบริษัทก็ ทำได้ค่อนข้างดีที่จะทำให้แบบพนักงานเนี่ยรู้สึกว่าแบบผ่อนคลายมากขึ้นอะไรปาลืมบอกไปมีนวดฟรีด้วยนะที่บริษัท
<chuckles>
มีโดยหมอนวดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างหนึ่งที่เป็นแบบ structure ที่ค่อนข้างดีอะครับคือ LINE ที่จริงเป็น company ที่ค่อนข้าง flat ความ senior อะไรไม่ค่อยมี ดังนั้น ไอเดียอะไรจากเราอย่างเงี้ยมันไม่ต้องไปผ่านการ approve เยอะมันผ่านหัวหน้าระดับเดียวก็อาจจะได้ทำเลยก็ได้แล้วหัวหน้าก็ไม่ได้
อืม
treat ตัวเองว่าเป็นหัวหน้าขนาดนั้น
อืม
ทุกคนค่อนข้างเท่าเทียมกันเสนอไอเดียได้หมดดังนั้น
อืม
เราจะไม่ได้รู้สึกว่าแบบเราเสนอไอเดียไปจะดีไหมนะเดี๋ยวโดนปัดตกไหมนะอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนเท่ากันหมดเลย
อืม แสดงว่าเขาก็ค่อนข้างเปิดโอกาสให้เราเสนอไอเดียอะไรใหม่ๆขึ้นมาเนาะอืม
ใช่ซึ่งไอเดียจากปาล์มเท่าที่ปาล์มทำมา1 ปีกว่า ก็ไอเดียจากปาล์ม 3-4 อันก็ได้ถูกทำจริงไปแล้วเรียบร้อย อะไร
อืม อืมแล้วคราวนี้ในตัวเนื้องานเนี่ยปาล์มชอบอะไรบ้างในสำหรับตัวเนื้องาน
ตัวเนื้องานที่ทำใช่ไหม คือปารู้สึกว่า สิ่งที่ปาทำอยู่อะไม่ได้ค่อยแตกต่างจากตอนเรียนมาก
อืม
คือตอนเรียนเราอาจจะทำ marketing plan ทำการวิเคราะห์อะไรแบบเนี้ย ความประทับใจของปาก็คือมันไม่ค่อยต่าง คือเราเหมือนเราเรียนอยู่จริงๆอ่ะเราได้ทำเคสจริงๆ เราได้ทดลองทำอะไรจริงๆ แต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือ เงินเราได้เงินมาจริงๆนะในการทำเราได้วัดผลลัพธ์จริงๆ
อืม
พอการได้รับผลลัพธ์จริงๆครับเรารู้สึกว่ามันมีความ ownership ระดับหนึ่ง
อืม
คือเราได้ทำแคมเปญออกมาเราได้ทำmarketing plan อะไรออกมา แล้วพอมันออกไปสู่สาธารณชนอ่ะ มันเกิดความภาคภูมิใจอ่ะว่านี่คือแคมเปญที่ผมทำอะไรอย่างเงี้ยและอีกอย่างนึงครับมันต่อยอดไปได้ตรงที่ว่าไอ้สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดอ่ะมันย้อนกลับมาเป็น
อืม อืม
value เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเราเอง
อืม คำถามสุดท้ายละ
ครับ
อยากถามปาล์มว่าปาล์มมีอะไรอยากจะฝากถึงกับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่หรือบ้าง
ที่จริงปาล์มแทบจะพูดกับน้องๆหลายคนเลยที่ปาล์มรู้จัก คือปาล์มรู้สึกว่าการเป็น marketing อ่ะ
อืม
มันไม่ยาก ใครๆก็เป็นได้ เรียนวิศวะมาเรียน finance มา กระทั่งเรียนหมอมาก็เป็น marketing ได้มันเรียนรู้กันได้เร็วมาก ดังนั้นคนที่อยากเป็น marketing อ่ะสิ่งที่สำคัญคือจะต้องโดดเด่นไม่ฉะนั้นเราก็จะกลืนกินไปกับคนอื่น เราอยากที่จะแบบว่าให้น้องๆเนี่ยไปแบบหาประสบการณ์ในการทำเคสอะไรต่างๆเนี่ยแบบไปแข่งเลยมันมีเคสอยู่แบบเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไปแข่งแล้วก็คือแบบสร้าง value ให้กับตัวเอง หรือไม่ก็คือหาตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีความสนใจทางด้าน marketing ทางด้านไหน marketing มีหลายรอบด้านมากเลย อย่างปาล์มตอนนี้ค่อนข้างรู้ตัวเองแล้วว่า ชอบที่เป็นในด้านที่เป็น service marketing marketing ที่ทำให้กับอุตสาหกรรมที่เป็น service ต่างๆ พวกโรงแรมการท่องเที่ยว พวกอย่าง LINE ก็เป็นหนึ่ง service เหมือนกันที่เป็นเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือถ้าหาจุดตรงนี้เจอแล้วเราเพิ่ม value ในการแบบสั่งสมประสบการณ์ตรงนี้เข้าไปอ่ะ มันก็จะทำให้แบบ เฮ้ยถ้าพูดถึงการเป็น marketing ในด้าน service คุณนึกถึงใคร
อืม
ก็นึกถึงปาล์มให้ได้นั่นคือเปิดหลักอะไรแบบนี้สิ่งที่เราต้องทำ
อืม
นะครับ
อืม
แล้วคือตอนนี้คือใครๆก็อยากทำ marketing มากๆเลย แล้วก็สิ่งที่ปาล์มอยากบอกก็คือเราทำ marketing ให้กับบริษัทต่างๆนานาเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี แต่เราอย่าลืมสร้าง marketing ให้กับตัวเองด้วย สร้าง value กับตัวเอง สร้างuniqueness ของเราให้แบบโลกได้รู้จัก เพราะว่า marketing ครับจำเป็นมากๆเลยที่แบบเราจะต้องเด่นขึ้นมา แล้วเราเชื่อว่าถ้าเราเด่นขึ้นมาจะค่อนข้างประสบความสำเร็จในสายงานนี้ค่อนข้างแน่นอนแบบสู้ๆครับการเป็น
อืม อืม
marketing ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่าเป็นแล้วก็อยากให้ตั้งใจเป็นให้ที่สุดเช่นกัน
อืม
ที่สำคัญอยากให้มีความสุขด้วยแหละ
อืม
การทำงานใน marketing เราทำงานแล้วไม่มีความสุขอ่ะมันแทบจะไม่มีความหมายอะไรเลย
อืม อืม
ใช่
อืมก็ขอบคุณปาล์มมากเลยนะที่มาแชร์เรื่องราวดีๆให้กับน้องๆฟังนะก็ถ้าใครมีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เราจะขอรวบรวมแล้วมาถามปาล์มแล้วกันเผื่อน้องๆที่สนใจตัวงาน performance marketing หรือว่าการทำงานที่
ครับ
LINE การเตรียมตัวอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเราจะขอถามปาล์มอีกทีละกัน
ได้ครับแล้วถ้าว่ามีโอกาสอะไรมาเล่าได้เพิ่มเติมเนี่ยนั่นก็เป็นเกียรติของปามมากเช่นกัน
<laughs> ได้ขอบคุณมากนะปาล์ม
ครับ
ได้ค่ะขอบคุณครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดี